มาเก็บผ้าค่ะเพื่อนๆโหลมแรงแรงค่ะ มาเร็ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องเอาแต่ผ้าเข้ามาค่ะ
เอาเหรอ
จะเอาแต่ผ้าเข้ามาเออ ให้น้องกิฟมาช่วยเก็บผ้าค่ะ โอ้ยลมแรงแรง เอาเขาไว้ในห้องก่อน ดู โอ้ยเย็นนี้ฝนตกอย่างแรงค่ะเพื่อนๆมาช่วยกันเก็บผ้าดู โหดูดิ ฝนเริ่มลงแล้วค่ะยามเย็นโอ้โหดูดิ เพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมฝนนะคะโอ้โห ลมแรงมากเลยเพื่อนๆดู ดูดิ ต้นกล้วยอ่ะต้นกล้วยหล่นลงมาแล้ว โอ้ยดูดิเพื่อนๆบรรยากาศ ฝนตกจ้า โอ้เพื่อนๆดูลมแรงมากๆเลยค่ะ เนี่ย แต่ว่า ดูจากด้านโน้นเพื่อนๆดู ดูดิต้นกล้วยหล่นเลยลมแรงเกิน ลมแรงมากๆเลยค่ะโอ้โห บรรยากาศฝนตกยามเย็นนะคะเพื่อนๆ แถวบ้านตกหรือเปล่าที่นี่ฝนตกเริ่มหนักแล้วค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะฝนตกค่ะเพื่อนๆลมโอ้ยดูลมดิเพื่อนๆลมแรงลมแรงมากๆเลย โอ้ย ดูดิ ลมแรงแรง ฝนเริ่มตกแล้ว โอ้ เริ่มแรงแล้ว แถวบ้านเพื่อนๆฝนตกหรือเปล่าดูดิ ลมเริ่มมาแล้ว ฝนตกอย่างแรง พายุเข้า โอ้ยดูดิเพื่อนๆพายุเข้าฝนตกอย่างแรง ฝนตกอย่างแรง พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามฝนตกเนาะโอ้ยดูดิ ทำไมมันลมแรงอย่างนี้ล่ะจ๊ะ ดู พามาชมบรรยากาศฝนตกค่ะเพื่อนๆดูดิ ลมแรงแรงฝั่งโน้นค่ะเพื่อนๆดู ลมแรงมากๆเลยนะคะ พามาชมบรรยากาศยามฝนตกค่ะเพื่อนๆ อุ้ยตกหนักแล้ว ดูดิ โอ้ย ลมมันแรง ฝนก็ตก ดูเพื่อนดู เนี่ย ตกหนักเลยอ่ะ เมื่อกี้ยังไม่ค่อยหนักมากเลย ทั้งลมทั้งฝนค่ะ